สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะอาร์เซนอลก็โชว์ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเปิดบ้านไล่ทุบแมนยูสบายๆ2-0 โดยได้ 2 ประตูจากลูกเตะมุมทั้ง 2 ลูกเลยนะครับ เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกของพี่เจ๋งในการคุมทีมแมนยูด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังเกมสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้กันนะครับสำหรับเจ้าบ้านอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาวิดลายากองหลัง 4 คนครับคู่เซนเตอร์เกมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่แขกกาเบรียลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเกมนี้เลยใช้คิวิออจับคู่กับน้องชบานะครับวิลเลียมซาลิบาแบ็คขวาเป็นยูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยเกมนี้ก็เหมือนกันนะครับคาราฟิออรี่มีการบาดเจ็บจึงใช้ซินเชนโก้ไปในเกมนี้นะครับในส่วนของแดนกลางเนี่ยกลับมาใช้พี่หมึกปาเตกับน้องข้าวดีแคนไลท์นะครับเพย์เมเกอร์ก็เป็นกัปตันโอเดกาดแนวรุก 3 ตัวเนี่ยก็จะเป็นทางขวาเป็นบุกโยซาก้านะครับทางซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้า false nine ก็ใช้เป็นไคฮาแวต ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้มาในระบบ 3-4-2-1 หรือว่า 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอังเดโอนาน่า3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยใช้เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับเป็นเซนเตอร์ตัวกลางทางซ้ายเป็นเจ้าอุ๋ยมัสลาอุยนะครับทางขวาก็เป็นมาไทเดลิก วิงแบ็กขวาเกมนี้ใช้เป็นดาโลนะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นไตเรลมาเลเซีย คู่กลางนะครับเกมนี้ใช้เป็นบูโน่จับคู่กับอูกาเต้แนวรุก3ตัวนะครับผมทางขวาหน้าต่ำเนี่ยเป็นเมสันเมาส์ทางซ้ายเป็นกานาโชส่วนหน้าเป้าเกมนี้ใช้เป็นฮอยลุน เริ่มต้นเกมนะครับอาร์เซนอลเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่านะครับมีจังหวะบุกเข้าใส่ทีมเยือนอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่สามารถสร้างความอันตรายได้มากนักแต่ก็มีโอกาสจากลูกเตะมุมอยู่หลายครั้ง ทั้งสองทีมเล่นกันค่อนข้างรัดกุมนะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยได้ครองบอลเยอะกว่าแต่ก็ทำได้แค่วุบวาบไปแถวหน้าประตูนะส่วนปีศาจแดงเนี่ยก็รอตัดบอลแล้วก็สวนกลับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งช่วงท้ายเกมนะครับมีจังหวะที่แมนยูเนี่ยน่าจะได้ประตูนะครับผมจากจังหวะที่ดาโลเนี่ยได้ยิงจากการสกัดบอลของคิวิออมาแต่ก็เฉี่ยวเสาออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับผมทำให้จบครึ่งแรกก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ที่0-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่ 54 อาร์เซนอลก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ดีแคนไลท์เนี่ยเปิดมุมเข้ามาที่เสาแรกให้กับทิมเบอร์มงเช็ดเบาๆบอลลอยเข้าไปซุกก้นตะข่ายอย่างสวยงามทำให้อาร์เซนอลออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0 ซึ่งประตูนี้ก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อของอาร์เซนอลด้วยนะครับ ด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตีเสมอเหมือนกันนะครับในนาทีที่ 66 เนี่ยแมนยูได้ฟรีคิกบริเวณกรอบเขตโทษด้านขวาบูโน่เปิดบอลไปที่เสาไกลให้กับเดลิกนะครับได้ขึ้นโขกเต็มศีรษะบอลพุ่งอย่างแรงเลยนะแต่ว่าดาวิดลายาเนี่ยโชว์ซูเปอร์เซฟบินปัดออกไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนนาทีที่ 73 นะครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะเตะมุมบุกโยซาก้าเนี่ยเปิดบอลไปที่เสา 2 ให้กับโทมัสปาเตนะครับผมหม่งบอลเข้ามาบอลเนี่ยไปโดนสะโพกของซาลิบานะครับเข้าประตูไปอย่างง่ายๆเลยนะทำให้อาร์เซนอลออกนำห่างเป็น2-0 ช่วงเวลาที่เหลือนะครับเกมก็ยังคงเป็นของอาร์เซนอลนะมีลุ้นทำประตูทั้งจังหวะสวนกลับแล้วก็ลูกเตะมุมแต่ก็ได้แค่หวาดเสียวนะครับผมจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็เปิดบ้านเอาชนะ Manchester united ไปได้ด้วยสกอร์2-0 คว้า3แต้มสำคัญไว้ได้นะตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับมี28คะแนนเท่ากับเชลซีนะครับแต่ว่าเชลซีเนี่ย เพิ่งบุกไปเอาชนะทีมบ๊วยของตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยสกอร์ขาดลอยถึง5-1นะคราวนี้เลยไม่มีเรื่องของผลต่างประตูได้เสียที่เท่ากันแล้วนะครับผมตามหลังพวกพี่ๆอยู่7คะแนนนะครับเพราะว่าพวกพี่ๆนี่ก็ไปเสมอกับนิวคาสเซิลมา3-3เหมือนกันส่วนแมนยูมี19คะแนนเท่าเดิมนะครับหล่นมาอยู่เป็นจ่าฝูงแดนใต้นะครับ โดย Man of the Match ในเกมนี้ก็เป็นของน้องข้าวดีแคนไลท์นะครับ หลังจบเกมนะครับอาร์เตต้าโดนถามว่าทำไมอาร์เซนอลถึงพัฒนาเรื่องการเล่นลูกเซตพีซได้อย่างต่อเนื่องแล้วนั้นอาร์เตต้าก็รีบแย้งมาว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยเราทำประตูต่อหนึ่งฤดูกาลได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ซึ่งมันไม่ได้มาจากลูกเซตพีซเท่านั้นแต่ที่เราทำประตูได้เยอะมันเป็นเพราะเรามีคุณภาพหลายด้านเราอยากสร้างจังหวะการเล่นที่สวยงามนักเตะหลายคนก็เก่งพอที่จะทำประตูด้วยตัวเองได้ เราทำประตูได้ทั้งจากการเล่นสวนกลับเร็วไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลระยะสั้นหรือระยะยาวจากการค่อยๆขึ้นเกมจากการเริ่มเกมกันอีกครั้งและจากโอกาสที่เปิดพื้นที่ว่างของคู่แข่งเราต้องใช้ประโยชน์จากทุกๆจังหวะในการเล่นอย่างเต็มที่เดินหน้ากันต่อไปและปรับปรุงกันต่อไป แน่นอนว่าเราต้องการสิ่งนั้นหมายถึงความอันตรายจากการเล่นลูกเซตพีซด้วยผมคิดว่าเราอยากมีความอันตรายมากๆและมีประสิทธิภาพที่ดีจากการเล่นทุกรูปแบบวันนี้เรามีโอกาสทำประตูจากจังหวะ open play เหมือนที่ทำได้ในเกมกับเวสต์แฮมและสปอร์ติ้งเหมือนกัน ทีมของเรามีความเชื่อว่าเราสามารถสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้จากการเล่นทุกรูปแบบและพยายามที่จะทำประตูให้ได้วันนี้เราได้2ประตูจากลูกเซตพีซจากการที่เราได้เล่นลูกเตะมุมรวมทั้งหมด13ครั้งเราต้องเรียนรู้ให้เยอะจากจุดนั้น ส่วนพี่เจ๋งอโมริมนะครับกล่าวหลังเกมยอมรับทีเด็ดลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นเกมที่ยากเราพยายามเล่นในเกมของเราโดยเฉพาะในครึ่งแรกเราจำเป็นต้องซ้อมมากกว่านี้ลูกตั้งเตะเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมไปเลย เราต้องเข้าใจว่าอาร์เซนอลมีการเล่นลูกตั้งเตะแบบนี้มาหลายปีแล้วแม้ว่าคุณจะอยู่ที่นี่มานานคุณก็ยังเห็นได้ว่าลูกตั้งเตะของพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้เราพยายามป้องกันพวกเขาในช่วงเวลา2วันในการซ้อม โดยอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกเตะมุมมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่22ประตูนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเกมนี้มีโอกาสได้มากกว่า2ประตูด้วยซ้ำนะครับผมถ้าพี่แขได้ลงเนี่ยอาจจะมีประตูเพิ่มได้อีกนะ <laughs> ส่วนอาร์เตต้านะครับก็เหมือนจะถูกโฉลกกับ Manchester united นะครับผม10นัดที่ดวลกับแมนยูเนี่ยชนะได้ถึง7นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้แค่2นัดเท่านั้นซึ่งในบรรดากุนซือพรีเมียร์ลีกที่ดวลกับแมนยูเกิน5ครั้งเนี่ยอาร์เตต้าคือคนที่มีสถิติชนะเยอะที่สุดที่ 70% นะครับผมแล้วก็กลายเป็นกุนซืออาร์เซนอลคนแรกเนี่ยที่พาทีมเอาชนะแมนยูในลีกได้ถึง4นัดติดต่อกัน มีอีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมนะครับก็คือคิวิออเมื่อได้รับโอกาสก็คว้าโอกาสนี้ไว้ได้นะครับผมสามารถประสานงานกับซาลิบาจับตายฮอยลุนทั้งเกมไม่มีโอกาส2ประตูเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเคลียร์จังหวะอันตรายได้3ครั้งซึ่งมากที่สุดในทีมดวลชนะภาคพื้นคู่แข่ง 100% 3 ครั้งไม่มีใครเลี้ยงผ่านเขาสำเร็จในเกมนี้แล้วก็เล่นง่ายนะครับไม่เสี่ยงเคลียร์ได้เคลียร์อ่านเกมดีแย่งบอลสวยๆได้หลายครั้งนะครับผมมีทีเด็ดในการ วางบอลยาวแล้วก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีท ซึ่งก่อนเกมนะครับก็มีผมคนนึงแหละต้องยอมรับเลยนะครับว่าพอเห็นชื่อคิวิออลงแทนพี่แขแล้วเนี่ยคือใจไม่ค่อยดีเลยนะแต่ว่าพอเล่นดีก็ต้องชื่นชมนะครับซึ่งภาพหลังจบเกมนะครับคือได้ใจเลยนะครับก็คือพี่แขเนี่ยมาแสดงความสะใจหลังจากที่เขาไม่ได้ลงสนามแต่ว่ารุ่นน้องที่ลงแทนเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ส่วนดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับจังหวะประตูของอาร์เซนอลในเกมเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทั้ง2ประตูเนี่ยมาจากลูกเซตพีซ พรีเมียร์ลีกเป็นลีกเดียวในโลกที่มีผู้เล่นมากมายอยู่รอบๆผู้รักษาประตูทั้งผลักและทั้งดันคุณต้องแข็งแกร่งเข้าไว้เพราะอย่างที่เราล้อกันอาร์เซนอลคือนิวสโต๊กซิตี้ที่มาพร้อมกับลูกเซตพีซ แหมทีมเก่าของพี่นี่ก็โดนลูกเซตพีซของนิวสโต๊กทั้ง2ทีมเลยนะครับผมตำนานสเปอร์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับอาร์เซนอลมีคิวทำศึกลอนดอนดาร์บี้พบกับทีมจอมแสบอีกหนึ่งทีมอย่างฟูลแลมนะครับผมโดยจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมเวลา 3 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยก็เป็นเวลากำลังดีนะครับผมไม่ดึกเกินไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลคำพูดหรือว่าสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ